นิพพานจุดสิ้นสุดแห่งทุกข์ตามพุทธวจนะ พุทธวจนะตรัสว่า นิพพานคือความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ความพ้นไป ความปล่อยไปจากตัณหาโดยสิ้นเชิง นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ทั้งปวง เราทุกคนยังคงเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเพราะมีกิเลสและอวิชชาทำให้ต้องประสบกับความแก่ เจ็บ ตาย และความทุกข์ไม่สิ้นสุด หนทางเดียวที่จะออกจากวัฏสงสารและพ้นทุกข์ได้ คือการดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นเส้นทางที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและสั่งสอน อริยมรรคเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบในอริยสัจสี่และสัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ ปราศจากอกุศลวิตก
จากนั้นคือการปฏิบัติศีล ได้แก่ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ และสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ
และฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่นในสมาธิ ด้วยสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ เมื่อจิตได้รับการฝึกฝนดีแล้ว กิเลส ตัณหา อุปาทาน ก็จะค่อยๆลดลงจนดับไป ความยึดมั่นในขันธ์ห้าก็จะคลายลง การดับไปแห่งกิเลสและทุกข์ทั้งปวงนี้เอง คือการเข้าถึงนิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่ปราศจากการเกิด แก่ เจ็บ ตายอีกต่อไป
นิพพานเป็นธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ใช่ภพ ไม่ใช่ชาติ ไม่ใช่ตัวตน เป็นความสงบสูงสุด พ้นจากสิ่งสมมุติทั้งปวง
ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด เพื่อบรรลุถึงอมตะธรรมอันประเสริฐนี้ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา